เฮ้ยอย่าบัง
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธนัญญาชัยแสง เป็นตัวแทนจากกลุ่มเดอะกากแก๊งค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการปฐมพยาบาลผู้ป่วยเบื้องต้นของอาการเป็นลมค่ะ สาเหตุเกิดเนื่องจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะ ซึ่งอาจจะมาจากการนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอ
เดี๋ยว
หรือว่าการไม่ทานอาหารเช้าอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็อยู่ในอากาศที่อบอ้าวเกินไปนะคะ อากาศถ่ายเทไม่สะดวกค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ จะมานำเสนอการปฐมพยาบาลผู้ป่วยเป็นลมค่ะ
ตัดเลยกดดิ
มึงบอกด้วยนะว่าจะโดดตอนไหนเมื่อกี้กูไม่รู้กูโดดเลย มันชิบหาย เมื่อกี้มาชิบ
1. ให้ผู้ป่วยนอนราบกับพื้นไม่ต้องหนุนศีรษะให้สูดลมหายใจยาวๆ 2. ให้ผู้ป่วยอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก เพื่อให้เลือดสามารถหมุนเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้สะดวก อย่าให้คนมามุงดูเพราะจะทำให้อากาศถ่ายเทไม่สะดวก 3. คลายเสื้อเครื่องแต่งกายให้หลวม 4. ให้สูดแอมโมเนียหอมโดยแกว่งผ่านจมูกผู้ป่วย ถ้าไม่มีแอมโมเนียอาจให้ดมยาดม ยาหม่อง น้ำมันเขียว น้ำมันเหลือง 5. ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นๆ บิดพอหมาดๆเช็ดตามบริเวณใบหน้าตามแขนมือเท้า 6. ถ้าผู้ป่วยยังไม่ฟื้นหรือมีอาการไม่ดีขึ้นให้รีบนำส่งแพทย์